แล้วก็จะมีกันแดดน้ำแตกอันนี้นะคะ คือขายดีที่สุดใน ปัตตภีเลยแหละ
ชื่อแต่ละสินค้าเขาเนี่ยผมสะดุดมากเลยกันแดดน้ำแตกเนี่ย <laughs> จริงๆก็ตอนแรกก็ยังงงเหมือนกันนะเราก็ทำการตลาดมานานมากแต่เป็นชื่อที่บอกเลยว่ากันแดดน้ำแตกนะฮะก็เดี๋ยวใครที่สนใจอยากจะลองดูนะครับก็ลองติดต่อดูเพราะว่าตัวนี้เป็นชื่อที่แบบเขาเรียกว่าเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมด้วยแล้วก็ติดอันดับยอดขายต้นๆของคุณทิพาด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม แต่ก็
สวัสดีครับ ผม Tikky Digital Club นะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง Talk and Share นะฮะซึ่งทุกคนจะพอทราบอยู่แล้วว่าช่วง Talk and Share ของผมเนี่ยก็จะเป็นการคุยกับ Special Guest ก็คือลูกศิษย์ที่มีผลลัพธ์ในเรื่องของการทำตลาดออนไลน์นะครับซึ่งวันนี้ก็มีอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งเป็นคนหนึ่งที่ทำการตลาดออนไลน์ในโซนของต่างประเทศนะครับเกี่ยวกับ cosmetic บอกได้เลยว่าผลลัพธ์นี่เป็นเลข7หลักเหมือนเดิมนะครับแล้วเรามาฟังดูว่าเขามีวิธีคิดเขามีวิธีการดำเนินธุรกิจรวมไปถึงสินค้าของเขามีอะไรกันบ้างตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าบ้านเขาแล้วครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเจอเขาข้างในบ้านกันนะครับตามผมมาเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มานั่งกันอยู่ในบ้านนะของ Special Guest ผมนะครับ ซึ่งจริงๆ บ้านหลังนี้เพิ่งซื้อนะ ยังตกแต่งไม่เสร็จด้วยนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่า Special Guest คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ขยันอดทนมากๆนะฮะ ยันมาเรียกพี่นะฮะโคโบต้าอาจจะต้องเรียกน้าเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเนื่องจากว่าการที่เขาเริ่มต้นทำการตลาดนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายสำหรับคนที่ไม่เป็นเลยเนาะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีแนวคิดอย่างไร เขาทำอย่างไรกับการที่จะทำให้เกิดยอดหลัก7หลักต่อเดือนได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ Special Guest แล้วเย้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์
ก่อนอื่นเนาะอยากให้แนะนำตัวเองให้กับทางคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
ค่ะ
ในช่วงของ Talk and Share เนี่ยให้ได้รู้จักก่อนว่าเป็นใครมาจากไหนครับ
ชื่อทิพาโรสนะคะ เจ้าของแบรนด์ Lucy Rose Skincare Thailand นะคะ ก็เดิมก็จะมาจาก จังหวัดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ทำธุรกิจอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ แล้วก็อยู่ที่เมืองไทยด้วย แล้วก็ส่งออกทั่วโลกต่างประเทศทุกประเทศใน ทวีปเอเชีย แล้วก็ยุโรปแล้วก็อเมริกา ออสเตรเลียทั่วโลกเลยค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยเห็นไหมครับผมบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เก่งมากๆนะฮะโอเคตอนนี้คุณทิพาถามนิดนึงก่อนหน้านี้เนาะหลายคนเชื่อว่าการที่จะทำธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายแน่ๆสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับตอนที่เราเริ่มทำในส่วนของการตลาดออนไลน์
ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ
ตอนนั้นเราเริ่มต้นจากการที่เราไม่เป็นเลยถูกไหมเพราะตอนนั้นผมจำได้เรามาเจอกันใน
ใช่ค่ะ
private coaching
อือฮึ ใช่
ถามว่าแล้วทำไมถึงมองธุรกิจออนไลน์ว่าเราต้องใช้ออนไลน์ในการทำการตลาด
ก็ตอนแรกก็คิดว่ามัน มันเหมือนกับว่าทำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรกับชีวิต ก็เลย ลองจะลองมาทำใน งานออนไลน์ เพราะอยากมีรายได้ พิเศษ แล้วก็หารายได้เพิ่มเลี้ยงตัวเองได้ด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็พอมาทำเริ่มทำครั้งแรกมันอาจจะยากหน่อย เพราะว่า เราไม่รู้เรื่องในการออนไลน์ ไม่รู้เรื่องในการขายทุกอย่างคือเริ่มจากที่ขายไม่เป็น
อ่าฮะ
พูดไม่เป็นทำวิดีโอไม่ได้
อืม
แล้วก็ ขายของไม่เคยขายมาก่อน จน ต้องมาศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอกับอาจารย์นะคะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนที่คุณนิพามาเรียนทีแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ทำออนไลน์ไม่เป็นอย่างเดียวนะตอนนั้นแต่งตัวก็รู้สึกว่าจะแบบ <laughs> ก็ยังแต่งตัวแบบคือแบบว่ายังแบบเหมือนยังไม่ได้แต่งตัว
ดำเหมือนข้าวนอกนาเลยเนาะ
ใช่ ยังคล้ำยัง
<laughs> ข้าวนอกนา
แต่งตัวแบบธรรมดาทั่วไปนะครับเพราะพอมารู้สึกว่าแบรนด์ตัวเองเริ่มสำเร็จมากขึ้นเนี่ยลุคต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคในเมื่อเราเริ่มต้นทำตลาดออนไลน์ผมเชื่อว่าตอนนั้นน่ะหลายคนนะต้องมีปัญหาแน่ๆเลย
ใช่ค่ะ
เวลาปัญหาเกิดขึ้นกับตัวเองในเรื่องของการที่เราทำตลาดหรือเจอปัญหาต่างๆเนี่ย
อือฮึ
มีวิธีคิดหรือมีวิธีแก้ไขกับปัญหานี้ยังไง
ธุรกิจทุกธุรกิจอะไม่ว่าจะเริ่มต้นจาก1,000 บาทหรือ2 บาทหรือเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นร้อยล้าน มันมีปัญหาทุกวันค่ะ
อืม
ปัญหาทุกวัน แล้วก็มีปัญหาบ่อย
อืม
ยิ่งใหญ่ยิ่งโตยิ่งปัญหาเยอะ แต่มันจะขึ้นอยู่กับเราว่าจะแก้ปัญหาด้วยสติหรืออารมณ์ที่เราจะแก้ปัญหาได้ตรงนั้นนะคะ
อ่า
ตั้งสติแล้วก็ ต้องเรียนรู้แล้วก็เอาความผิดพลาดในตรงนั้นมาปรับเปลี่ยนตัวเองให้มันดีขึ้น แล้วก็มองความผิดพลาดตรงนั้นมาทบทวนแล้วก็เป็นบทเรียนในการใช้ในการทำงานแล้วก็ เริ่มธุรกิจกันต่อไปนะคะ
พูดง่ายว่าถ้าเกิดว่าเรายิ่งล้มเหลว
อือฮึ
เราอย่าท้อ
ใช่ค่ะ
เราจะต้องเอาสิ่งที่ล้มเหลวมาแก้ไขและพัฒนา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำต่อ
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนที่คนทั่วไปเขาพูดกันเนาะ
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเราไม่ได้แบบว่าล้มเหลวหรอกแต่ถ้าคุณล้มเลิกเมื่อไหร่ก็
อือฮึ ใช่
จบเมื่อนั้น
บางคนบางคนไม่ได้จะต่อสู้ไม่ได้จะดิ้นรนแต่พอมันล้มเหลวแล้วมันก็จะ
อืม
เหมือนกับว่าจมอยู่แต่ความที่มันผิดพลาดไปแล้ว
มันผิดพลาด แล้วก็ไม่ยอมลุกขึ้นต่อ
แต่ไม่ยอมแก้ปัญหาแต่ไม่ยอมพยายามที่จะลุกขึ้นสู้มันนะคะ
อืม โอ้เยี่ยมเลย ทีนี้ต่อครับในส่วนของรูปแบบของการตลาดออนไลน์เนี่ยที่ทราบมาเนี่ยทางคุณนิพาเองเนี่ยทำตลาดเฉพาะเมืองนอก
ใช่ค่ะ
ทำไมถึง ไม่ทำเมืองไทยเริ่มต้นจากเมืองไทยหรือทำไมเรามองที่ตลาดเมืองนอก
เอาจริงๆอ่ะ ตามความเป็นจริงแล้วตลาดที่ไทยมันจะดีกว่า เพราะว่าคนเยอะแล้วก็
อ่า
ขายได้ง่าย บางคนหลายคนก็จะคิดประมาณนั้น
อืม อืม
แต่สำหรับทิพานะคะ ของ Lucy Rose Brand นะคะ จะตีตลาดต่างประเทศมากกว่า ขายได้ง่ายกว่า แล้วก็ จะ มีคนที่มีกำลังซื้อมากกว่า
อืม
มันเลยทำออนไลน์แล้วราคาของผลิตภัณฑ์อาจค่อนข้างสูง เราก็เลยต้องตีตลาด ต่างประเทศจะดีกว่าที่ไทยค่ะ
อืม อืมก็คือระวังเขาเรียกตำแหน่งของตัวสินค้าหรือผู้สินค้าเนี่ย
อือฮึ
ค่อนข้างอยู่ที่เป็นระดับกลางขึ้นค่อนข้างสูง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยถ้ามองเมืองนอกกับเมืองไทยเนี่ยเราทำเมืองนอกทำตลาดง่ายกว่า
ใช่ค่ะ
โดยที่เราใช้ออนไลน์ด้วยก็เลย
อือฮึ
ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าออนไลน์เดี๋ยวนี้ก็เราก็สามารถยิงโฆษณาไปที่ไหนก็ได้ทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
กลับมานิดหนึ่งแบรนด์ Lucy Rose เกิดขึ้นได้ยังไงทำไมถึงเป็น Lucy Rose
Lucy Rose ก่อนหน้านี้จะเป็นแบรนด์ทิพาแบรนด์นะคะทิพาแบรนด์สกินแคร์ไอแลนด์
อ่า อ่า
พอ เราอยากจะปรับเปลี่ยนหรือคือพัฒนาในแบรนด์นี้ให้ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นแบบว่าระดับสากลโลกนะคะ
อ่า อืม
ก็เลยได้คิดค้นชื่อตัวชื่อ Lucy Rose มา เพราะว่ามี FC นะคะแนะนำแล้วก็เรียกมันเรียกได้ง่าย
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าเราชอบทำวิดีโอคลิปฮาๆหน่อยอะไรแบบให้คน happy ยิ้มอยู่ตลอดเวลา คนก็เลย FC ตั้งชื่อให้ว่าเป็น Lucy Rose จะได้เรียกง่ายอะไรประมาณนี้
อืม คือฝรั่งเนี่ยจะชินกับคำว่า Lucy Rose ง่ายกว่าแต่บอกที่พามันจะไม่ออกที่พาถูกป่ะที่ผ้าที่ผ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ มัน
ประมาณนี้นะฮะมันก็จะไม่ออกแบบที่พาแต่ว่า Lucy Rose เนี่ยมันเป็นชื่อที่แบบฝรั่งก็จะเรียกง่ายแล้วก็ออกอินเตอร์มากขึ้น
เออ ใช่ อืม ใช่ อืม
ก็พูดง่ายว่าก็ได้มาจาก FC ช่วยกันตั้ง
ใช่
ฐานลูกค้านั่นเองนะครับนี่ฮะการที่เรามีฐานลูกค้าหรือว่ามี
เออ
FC ก็ดีอย่างเงี้ยฮะเหมือนมีคนช่วยคิดกับเรา
การขายของออนไลน์ถ้าไม่รู้จักคนเยอะไม่มีคนรู้จัก
อือฮึ
ขายยากค่ะ
อืม
เพราะคนรู้จักน้อยมันก็ขายได้แค่คนเดียวหรือสองคน
อืม
ถ้าคนติดตามคนอยู่ในเฟซหรือในออนไลน์เนี่ยมีคนรู้จัก คุณเป็นเพื่อนคุณอะอยู่ประมาณ5,000แต่คน5,000นั้นไม่ได้สนใจผลิตภัณฑ์ของคุณ สักทั้งหมดนะคะแต่คนอาจจะติดตามเราเยอะขึ้น
อืม อืมเข้าใจฮะคือเพื่อทำให้คนรู้จักมากๆขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทุกคนที่จะซื้อสินค้า
ค่ะ อือฮึ ใช่
อาจจะเป็นแค่คนกลุ่มหนึ่งแต่เราก็ต้องทำการรับรู้หรือทำให้คนรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆโดยใช้ช่องทางโซเชียลนะครับ
ใช่ อือฮึ ใช่ค่ะ
ทีนี้ตัวส่วนของ Lucy Rose
อือฮึ
สินค้ามีอะไรบ้าง
ตอนนี้สินค้า ตอนนี้แบรนด์เปิดมา 5 ปีแล้วนะคะ สินค้ามีทั้งหมด 9 ตัวนะคะ
นะฮะ
ก็จะมีสบู่คาเวียร์
อ่าฮะ
สบู่ charcoal สบู่หอย
อ่า
แล้วก็จะมีครีมชุดรักษาฝ้าสำหรับคนที่เป็นฝ้าโดยเฉพาะ
อ่าฮะ อืม
ก็จะมีคอลลาเจนครีม มีเซรั่มไฮยาที่เด่นๆนะคะ แล้วก็จะมีกันแดดน้ำแตกอันนี้นะคะ คือขายดีที่สุดใน ปัตตภีเลยแหละ
อ่าฮะ
<laughs> แล้วก็จะมีสเปรย์น้ำแร่ที่ฉีดหน้าแล้วไม่ต้องแต่งหน้าแล้วก็ไม่ต้องทาอะไรเยอะแยะมากมาย หน้าก็เด้งใสได้นะคะ
อืม
แล้วก็จะมีตัวเจลรักษา ผิวแพ้สารคนที่เป็นแพ้สารติดสารมาเยอะๆนะคะ เป็นสิวหน้าพังหน้าเน่านะคะ คือตัวนี้คือใช้แค่ได้3 อาทิตย์นะคะ หายรวดเร็วเลยค่ะ
อืม แต่ต้องบอกเลยนะว่าชื่อแต่ละสินค้าเขาเนี่ยผมสะดุดมากเลยไอ้กันแดดน้ำแตกเนี่ย <laughs> จริงๆก็ตอนแรกก็ยังงงเหมือนกันนะเราก็ทำการตลาดมานานมากแต่เป็นชื่อที่บอกเลยว่ากันแดดน้ำแตกนะฮะก็เดี๋ยวใครที่สนใจอยากจะลองดูนะครับก็ลองติดต่อดูเพราะว่าตัวนี้เป็นชื่อที่แบบเขาเรียกว่าเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ติดอันดับยอดขายต้นๆของคุณทิพาด้วยนะครับ
อืม แต่ก็จะบอกไว้นิดนึงว่าในการขายออนไลน์นะคะ คือ เรา บางคนหลายคนอาจจะคิดว่ามันง่าย ในการขายออนไลน์ทำการตลาด Facebook หรือ TikTok หรือจะเป็นออนไลน์ทุกช่องทางเว็บไซต์นะคะ
อือฮึ
แต่มันต้องเรียนรู้เข้าไปถึงลึกเข้าไปข้างในในหลังบ้าน มันถึงจะ ยิงโฆษณาหรือทำการตลาดได้ดี ให้คนรู้จักได้มากขึ้นค่ะ
อืมเข้าใจครับ
ค่ะ
ทีนี้ต่อไปในเรื่องของตัวที่เป็นเขาเรียกว่าสินค้าทั้งหมดมี9ตัวแล้ว
ใช่ค่ะ
ตัวที่เด่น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 เลยนะที่ทำยอดขายให้ทาง คุณทิพาเองหรือว่า Lucy Rose เนี่ย
อืม
เด่นๆเลยมีตัวไหนบ้าง
ก็จะมีสบู่หอยเรืองแสงนะคะ <laughs> สบู่หอยเรืองแสง
ฟังชื่อนะฮะคุณผู้ชมฟังชื่อนะสบู่หอยเรืองแสง
<laughs>
อะไรต่อแล้ว
มีครีมกันแดดน้ำแตกนะคะ
มีครีมกันแดดน้ำแตกนะครับนะฮะมีครีมกันแดดน้ำแตกด้วยคิดดูแต่ละชื่อมันน่าใช้หรือมันน่าสนใจไหม
ค่ะ อ่าฮะ
<laughs> ลองดู สบู่หอยเรืองแสง
อันนี้คิดค้นเองนะคะ คิดค้นเองชื่อ หรือไม่ว่าจะเป็นชื่อผลิตภัณฑ์หรือชื่ออะไร คือมันเหมือนกับว่า ให้ทำแปลกแนวให้กับแบรนด์ เพราะว่าการแข่งขัน คู่แข่งขันมันเยอะ
ใช
เราต้อ่งมีอะไรไอเดียอะไรที่มันแตกต่างจากแบรนด์อื่นมั่ง แล้วยอดขายเราจะพุ่งขึ้นสูงมาก
จะดีมีความแปลกแตกต่างแต่ก็ยังแบบคงคุณภาพไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางคุณทิพาเองเนี่ยเป็นลูกศิษย์ในคอร์สที่เป็น private coaching เพราะฉะนั้นผมเองก็ได้คลุกคลีมาตลอด
ค่ะ อืม
แล้วก็บอกให้คุณผู้ชมมั่นใจได้ครั้งว่าถ้าเกิดสินค้าไม่ได้ตามคุณภาพผมบอกเลยคุณทิพา
อืม
ทำยังไงครับ
ไม่ขายค่ะ ทิ้งค่ะ เพราะของไม่มีคุณภาพ
และเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าคุณทิพาทิ้งสินค้าไปหลายล็อตแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้ตามคุณภาพที่ต้องการต้องบอกเลยว่าไว้ใจได้นะครับผมก็ยืนยันว่าไว้ใจได้เพราะว่าได้คลุกคลีกับทางคุณทิพาเองและหลังจากที่ได้ทำยอดขายมากขึ้นจากคุณภาพ
ใช่ค่ะ อืม
จากคุณภาพที่ดีแล้วก็คงความซื่อตรงกับลูกค้าตอนนี้ยอดขายก็อยู่ที่หลัก7หลักต่อเดือน
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลายเลขแล้วด้วยเนาะหลายเลขแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเกิดจากคุณภาพที่ดีแล้วก็สร้างความแตกต่างในเรื่องของชื่อ
อืมใช่ค่ะ
ก็แล้วแต่เลยทำให้เกิดยอดขายเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะไปเยี่ยมชมออฟฟิศนะฮะแล้วก็ store นะครับของแบรนด์ Lucy Rose ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะได้เห็น
ค่ะ
packaging ได้เห็นตัวสินค้าเพิ่มเติมนะฮะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าหุ้ย ผลิตภัณฑ์เราดีมีคุณภาพอย่างไรแล้วมีระบบการจัดการที่ออฟฟิศเป็นอย่างไรบ้างนะครับงั้นเราไปกันเลยครับ ถ้าพูดถึงว่าแบรนด์ Lucy Rose เนี่ยก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วกันนะที่มียอดขาย7หลักก็จริงนะครับ
อืม อืม
หากใครที่ต้องเริ่มต้นหรือเริ่มต้นวันแรกที่คุณทิพาเริ่มต้นเนี่ยผมอยากให้ฝากเป็นข้อคิดและกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่อยากจะทำแบรนด์เป็นของตัวเองหรือเริ่มต้นทำการตลาดออนไลน์สักนิดครับ
สิ่งหนึ่งที่เริ่มต้นนะคะก็คือต้องอดทนมากๆแล้วก็มีความขยันนะคะต้องรู้จักเรียนรู้แล้วก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆแล้วก็ อันดับหนึ่งคือต้องขยันเป็นที่สุดเลยค่ะแล้วก็จะมีในการแก้ปัญหานะคะใช้สติอะไรเงี้ยคือ ในการทำธุรกิจทุกอย่างมันก็ต้องมีความอดทนนะคะต้องสู้นะคะอย่าท้อค่ะ ถอยได้แต่อย่าท้อ
และสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมได้คุยกับคุณทิพานะครับความภาคภูมิใจของการที่เราขายของออนไลน์ได้เนี่ยมันไม่เท่ากับการที่เราได้ช่วยเหลือครอบครัวจริงไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ได้ช่วยเหลือครอบครัวทำให้ชีวิตของครอบครัวเราอยู่ดีกินดีมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าสำเร็จคนเดียวก็เท่ากับคนในครอบครัวก็สบาย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับโอเคผมเชื่อวันนี้นะครับใครที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็คงจะต้องได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในทั้งเรื่องวิธีคิดแนวคิดต่างๆนะครับสุดท้ายนี้อยากให้คุณทิพานะครับฝากช่องทางการติดต่อให้กับคุณผู้ชมสักนิดนึงสำหรับใครที่สนใจที่จะใช้สินค้าหรือสนใจที่จะเป็นตัวแทนของ แบรนด์ Lucy Rose ครับเชิญครับ
ช่องทางการติดต่อในการสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อหรือเป็นสมัครตัวแทนนะคะเราก็มีทั้ง Facebook Page แล้วก็มี Instagram มีเว็บไซต์นะคะเว็บไซต์มีทั้งไทยและก็อังกฤษนะคะคนต่างชาติก็ขายได้คนไทยก็ขายได้นะคะถ้าใครที่จะสมัครเป็นตัวแทนนะคะเรา support ให้เต็มที่ดูแลอย่างใกล้ชิดเหมือนครอบครัวที่ดูแลกันนะคะ ค่าจะสั่งซื้อสินค้านะคะ แต่ละประเทศเรามีตัวแทนให้ทุกประเทศนะคะ แนะนำให้นะคะใครอยากใช้สินค้าตัวไหน หรือมีปัญหาผิวแบบไหนเราสามารถที่จะ ให้ความรู้หรือแก้ปัญหาให้ทุกคนได้ค่ะ
ครับก็บอกได้เลยครับแบรนด์นี้เนี่ยอนาคตก็อาจจะมียอดที่เพิ่มมากขึ้นหลังจากนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะได้ยินติดหูกันมากขึ้นนะครับ Lucy Rose Skin นะครับก็ฝากไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวติดตามชมนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ย Special Guest หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลูกศิษย์โดยตรงนะครับ ที่สามารถสร้างยอดได้ 6 หลักถึง 7 หลักต่อเดือนนะครับ จะเป็นใครอย่าลืมฝากติดตามนะครับในช่วง Talk and Share นะครับใน EP ถัดไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่พามากนะครับ ที่จะเป็น Special Guest ให้กับตัวผมเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I dare you to go. What do you, what do you, what do you, what do you wanna do? Yeah. I dare you to go. I dare you.